องค์พระมหาภูมิพล มิ่งขวัญ ปวงชนประชาชาติไทย มหาราช หัตถิยะ หัวใน ดุจลมโพลมใสของปวงประชา ขอเดชะองค์สมเด็จพระราชินี ผู้บุญ บารมีจากที่เกิดฟ้า องค์สมเด็จ พระเจ้าอยู่หัว มหาราชา ข้าพระพุทธเจ้าขอสาธุดี อา องค์พระสยมบรมราชันขวัญลา เป็นบุญญาสมสนาบารมีน้อมเกล้าพระพุทธเจ้า น้อมเกล้าขออัญชุลี สาธุรีมหาราชา สาธุรีมหาราชินี ไอ้หนุ่มมันเล่าร้อน ไม่อยากเป็นนักร้องลูกทุ่งพระเนจรอยากเป็นนักฟุตบอล อยากเป็นบอลไทยลีก ค่อยค่อยเก่งทีละนิด อยากติดทีมชาติไทยหวังไม่ไกลเกินไปจะฝึกฝน
งาช้างรัดด้วยหางช้าง
เล่นฟุตบอลไทยลีก ลีกที่หนึ่งของไทย ยอดฝีมือมีมากมายเข้าแข่งขันเข้าชิงชัยไปสู่ฝันนิรันดร อยากไปฟุตบอลโลก ผูกสะบัดธงชาติไทย ติดเคยลงอกข้างซ้ายเพลงตะโกนเพลงชาติไทยกลับถึงกล้องช่องทีวี